เก่งในคอมเมนต์ เก่งในโซเชียล สิได้ยืนเสียวหน้าบัลลังก์เด้อจ้า
โอ้ยเว้าเป็นตาย้านแท้บ่เว้ย
ค่ะ
เอาก่อนสิไปหน้ามาหลังเนาะพี่น้องเนาะกราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC แฟนคลับทางช่อง Mungkorn Esarn
ค่ะ
และก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของแม่นมติ๋มสู่ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้มาพอมาเว้ามาจากันมีหลากหลายเรื่องเล่าส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเว้าดีเป็นสีแก่ปาก
ค่ะ
ถ้าเว้าบ่ดี เดี๋ยวปากก็สิมีสี
เดี๋ยวปากก็มีสี
มื้อนี้พี่น้อง
ค่ะ
มาเว้าเรื่องเล่าวของแม่นมติ๋ม
ค่ะ
แต่ใดเท่าใดข่อยก็เอิ้นแม่นมติ๋มแม่นมติ๋มมาจังสี่แต่ใด
ติดปากแล้ว
ติดปากแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ติ๋มกุสุมาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นกะเป็นผู้ดูแลลูกเต้า
ค่ะ
นั่นล่ะตั้งแต่อุ๋งอิงมากขึ้นวงใหม่ๆซึ่งงานแรกที่พ่อใหญ่ผ่านไปพอเล่าก็คือ
ค่ะ
งานที่วังสะพุง อันนั้นได้เห็นโตเป็นๆพี่น้องผู้ใดบ่อันนี้ก็ไปย้อนเบิ่งคลิปได้
ค่ะ
แล้วมื้อนี้แม่นมติ๋มเดือดว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
เดือดเนาะพี่น้องเนาะออกมาโพสต์ให้หลายๆคนที่ว่ากันว่าเก่งเก่งในโลกโซเชียลเขียนคีย์บอร์ดได้รับทราบกัน
ปกติแล้วแม่นมติ๋มสิเป็นคนบ่ค่อยโพสต์อีหยังเกี่ยวกับแบบนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อนี่ละช่วงกลางดึกนี่ละแม่ติ๋มกุสุมาเพิ่นได้ออกมาโพสต์ในหน้า Facebook ส่วนตัวของเพิ่นพี่น้อง เก่งในคอมเมนต์เก่งในโซเชียลสิได้ยืนเสียวหน้าบัลลังก์เด้อจ้าเพิ่นว่า ขอบคุณทีมงานทนายหลังบ้าน แม่ติ๋มบ่รับไหว้ไม่รับไหว้สวย รวยกระเช้านะคะ9เคสเบาๆค่ะเพิ่นว่า
โอ้โห
ติดแฮชแท็กพร้อมเด้อพ่อใหญ่ใจดีมามากพอแล้วเพิ่นว่า
เก้าเฉดเลยบ่
9เคสเบาๆพร้อม
ฮะ
เป็นจังใดหลังจากที่แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์จังซี่พ่อใหญ่
อ้าว อืม
มีบ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับเนาะแล้วก็บรรดาศิลปินนำกันร่วมส่งกำลังใจเกิดอะไรขึ้นปกติแล้วสิบ่ค่อยเห็นแม่ติ๋มเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่
อืม อืม อืม
รวมทั้งผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องบอสโจก็ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้คือกัน
อืม
จัดไปแม่เพิ่นว่าไผว่าให้เสียหายแม่ติ๋มออกมาตอบกลับบอสโจแม่อุตส่าห์เงียบมาโดนแล้ว
อืม อืม
บ่ต่อสู้กับไผแต่กลับมาโดนกล่าวหากันแบบลอยๆบ่จบบ่สิ้นสุดท้ายแม่ก็ต้องปกป้องตัวเองแม่นบ่จ้าบอสเพิ่นว่า
อืมอืม
อันใดเฮาบ่ผิดจัดไปจ้าแม่เพิ่นว่า
อืม
แม่บ่ปล่อยจ้าว่าซั่นแม่น้องติ๋มว่าบางคนก็บอกว่าเด็ดเดี่ยวในโลกโซเชียลแต่โดดเดี่ยวอยู่หน้าบัลลังก์จัดให้นักครับแม่เอาเป็นเคสตัวอย่างไปเลยเพิ่นว่า
อืม นั่นล่ะพี่น้อง
เป็นจังใด
ก่อนที่สิโพสต์หยัง
ค่ะ
ก่อนที่สิคอมเมนต์หยัง
ค่ะ
ไม่เฉพาะแม่นมติ๋ม ศิลปินหรือว่าคนทั่วไปทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง คู่มื้อนี้เพิ่นมีกฎหมายรองรับ
ค่ะ
เห็นบ่ แม้กระทั่งสิไปทวงหนี้กันในเฟซบุ๊กจังซี่ หน้าเฟซจังซี่ ไปโพสต์ประจานเขาก็บ่ได้แล้วเด้คู่มื้อนี้
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้สำหรับเรื่องราวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า สิว่าจังใดล่ะ บางครั้งคอมเมนต์ก็รุนแรงเกินไป
ค่ะ
บางคนบ่ได้ฮู้ต้นสายปลายเหตุด้วยซ้ำ บ่ฮู้ว่าเรื่องราวเป็นมาจังใด
ฟังเขาเล่ามา
ไปได้ยินเขาเว้ามากก็เอาไปคอมเมนต์ก็เอาไปโพสต์พี่น้อง
ค่ะ
ผมบอกไว้เลยเด้อ
ค่ะ
ว่าคู่มื้อนี้เขาฟ้องร้องกันได้
ค่ะ
นั่นล่ะ จังกรณีแม่นมติ๋มนี่ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สิเห็นได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่แม่โดนดราม่าหลายอีหลี
ค่ะ
โดนดราม่าหลายอีหลี แล้วก็มีบางคนก็ไปโพสต์ด่าเพิ่น จังซั่นจังซี่ หลายอันหลายแนว
เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่มีการเข้ามาแซะเข้ามาว่าให้เพิ่น ซึ่งแม่นมติ๋มเพิ่นกะ ซึ่งแม่ติ๋มเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี่หลายเด้พ่อใหญ่ เพิ่นว่าจังใด มีแต่พวกฟังเขามา เพิ่นว่า เขาเล่าว่าความจริงเป็นมาจังใดบ่รู้ แล้วมากล่าวหาแม่แบบลอยๆ แม่อุตส่าห์เงียบบ่ต่อสู้กับไผ แต่มันบ่จบบ่สิ้น แม่เลยต้องพึ่งกฎหมายแล้ว เพิ่นว่า อันนี้ก็น่าเห็นใจ แม่นบ่พ่อใหญ่น่าเห็นใจอยู่เนาะ
น่าเห็นใจ บางครั้งเนาะ
ค่ะ
คนที่เว้ากับคนที่ถูกเว้าถึง เพิ่นได้รับความเสียหาย เห็นเพิ่นบ่เว้า เห็นเพิ่นบ่ปาก ก็แฮงพากันคอมเมนต์ไปหนัก
ค่ะ
กว่าเก่า ซึ่งคู่มื้อนี้ พรบคอมพิวเตอร์มันก็แฮง นั่นล่ะ บางท่านนี่บ่ฮู้ด้วยซ้ำว่า
ค่ะ
เรื่องราวที่มามันเป็นจังใด คือพ่อใหญ่ว่านั่นล่ะ เอาที่ได้ยินเขามาก็ไปคอมเมนต์ ไปเว้าแล้วมันเกิดความเสียหายแก่โตศิลปิน แต่ว่าผู้ใดที่สิเข้าข่ายกฎหมายจังซี่ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าแม่นมติ๋มก็ออกมาเว้าไว้แล้วว่า มีแล้วล่ะเก้าเคส
เก้าเคสเบาๆ
จังซี่
แล้วพี่น้องก็
แล้วก็เพิ่นก็บ่
ค่ะ
บ่รับกระเช้าพร้อม
บ่ ไม่รับกระเช้า
มาขอโทษบ่จบ ว่าซั่นซะ
ค่ะ อ้าว นั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับแม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงเนาะ ถือได้ว่าเป็นอีกศิลปินที่ทรงคุณค่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดน แล้วก็เพิ่นเคยเว้าไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่าสิบ่ไปไส สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือบ้านหลังสุดท้ายแล้วสำหรับแม่ติ๋มกุสุมา
แม่นลำบ่ไหวก็สิขอเป็นแม่บ้าน
แม่น
นี่คือจิตใจที่ว่ากันว่าฮักองค์กร
ฮักองค์กร
แล้วมื้อวันที่ 18 ว่างหันพ่อใหญ่ผานก็ไปนั่งฟังอยู่ โอ้ แม่นมติ๋ม
ค่ะ
เสียงยังคือเก่าอยู่ แล้วกะสิว่าจังใดล่ะ ถึงบทถึงบาท
ค่ะ
มื้อนั้นเล่นเป็นแม่พญา คู่กันกับพ่อพญา เป็นแม่ของรจนา ธิดาทั้งเจ็ดนั่นล่ะมื้อนั้นพ่อใหญ่ผานไปนั่งฟังอยู่
ค่ะ
โอ้ ม่วนหลาย นั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้กับแม่นมติ๋ม แต่ว่าช่วงหลังๆนี่บ่มีโอกาสได้พ้อแม่นมปานใด
ค่ะ
บ่ได้พ้อแม่ติ๋มปานใด
เพราะว่าช่วงหลังที่เฮาไปสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาก็สิบ่ค่อยเข้าหลังเวทีปานใดเนาะ แม่น ก็อยู่ด้านหน้า
เพราะว่าคือจั่งบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะ ก็คือขอสงวนสิทธิ์ทางด้านหลังเวที
ค่ะ
เฮาก็บ่ได้สิไปถ่ายหลังเวทีคือแต่เก่าแล้วตั้งแต่กี้เพิ่นก็บ่ทันได้มีกฎมีหยังมา
ค่ะ
เฮาก็ไปเล่นไปหัว พอมันมีกฎออกมาจังซี่ เฮาก็ทำตามกฎหมดปัญหา นั่นล่ะ เดี๋ยวสิว่า โอ้ย พ่อใหญ่ผานคือได้รับอภิสิทธิ์พิเศษแท้ แต่บางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งสิเข้าไปหาลูกหาเต้า หาน้องหานุ่ง คือจั่งไปหาบ่าวคำหลวงจั่งซี้
ค่ะ
เฮาก็ต้องไปขอผู้ที่ว่าเพิ่นมีอำนาจ คือจั่งบอสโจ คือจั่งย่าสุภาพจั่งซี้ก็เข้าไปขอ ค่ะ บ่ได้มาถ่ายหยังดอกเด้อย่า สิมาหาลูกซื่อๆ สิมาหาบ่าวคำหลวงซื่อๆ จั่งซี้แหม นั่นล่ะ ซึ่งก็เพิ่นก็บ่ยากดอก ไปขออนุญาตเพิ่น บอสโจก็เว้าดี ไป พ่อใหญ่ผาน แล้วก็ว่าจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นออกกฎมาก็ดีคือกัน เพราะว่าตั้งแต่กี้มันค่อนข้างสิจัก FC เนาะ
ค่ะ
จักยูทูบเบอร์ จัก FC บัดทีนี้มันก็เกิดปัญหาตามมา เพิ่นก็ได้หาทางออกทางแก้นั่นล่ะ นั่นล่ะ แต่ว่าถ้าพ้อแม่นมติ๋มอยู่ไสกะยังฮักเคารพคือเก่า
ค่ะ
เคารพทุกคนพี่น้อง เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเพิ่นกะมีบริบทของเพิ่น มีเหตุผลของเพิ่น ทุกคนล้วนแล้วแต่มีเหตุผล คือจั่งพ่อใหญ่ผานนี่ล่ะ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือไปหลังเวทีบ่เห็นเอาอันนั้นอันนี้ไปให้ลูกสาวจักเทื่อ บางครั้งพี่น้อง เฮาไปให้เฮาก็บ่ได้ถ่าย เฮาบ่ได้ถ่ายมาว่า พ่อใหญ่ผานเอานั่นเอานี่ไปให้ลูกสาวดอก
ค่ะ
ผู้ที่ฮู้จัก ผู้ที่เข้าใจก็เข้าใจไปเท่านั้นล่ะเนาะ เอา ก็เป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มกุสุมา
ค่ะ
ก็ว่ากันว่าก็หลายๆคนยังอยากเห็นอยู่เด้ ยังอยากเห็นแม่ติ๋มมาดูแลลูกเต้าคือเก่า และบางคนก็คอมเมนต์มา นั่นล่ะ ก็เอาเป็นว่าเวลาเป็นตัวจัดสรรแล้วกันเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
เอา
อ่ะ แล้วเป็นจังใดเว้าสำหรับเรื่องงานการแสดงค่ำคืนนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แก้ข่าว
แก้ข่าว
อันนี้แก้ข่าวจักหน่อย
ค่ะ
เว้าไปผิดพี่น้อง ว่างานมื้อนี้งานอันวันเกิดท่าน สท.จันทร์ ว่างานฟรีพะนะ พ่อใหญ่ผาน ปากลวง ก็ขอโทษขออภัย FC แฟนคลับ มื้อนี้บัตรราคา 120 บาทพะนะ
ค่ะ
แต่ว่ากะถือว่าถูก ก็ถือว่าถูกเด้อพี่น้อง 120 แถวเขตปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพฯภาคกลางนี่ถือว่าถูกแล้ว บางงานนี่ว่ากันว่าหลายกว่านี้
ค่ะ
แล้วงานนี้ว่ากันว่ามีรวม ลุ้นโชคบ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้า ทองจังซี่แหม
ค่ะ
คุ้มสุดคุ้มพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มกุสุมา สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ รวมทั้งศิลปินขึ้นใหม่ ขึ้นเก่านั่นล่ะ ทุกคนต้องต่อสู้กับนี่แหละพี่น้อง โลกโซเชียล ว่าจังซั่นซะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ